สวัสดีค่ะครูบิวนะคะอรพันธ์อัศมัติค่ะสำหรับโครงการนี้แน่นอนค่ะดิฉันไม่ได้มาสมัครประกวดเองค่ะเพราะว่าอายุยังไม่ถึง <laughs> แต่ว่าจะมาเป็น Acting Coach ค่ะสำหรับโครงการ VJ Talent Freshy Contest นะคะที่ช่อง GMM Music ค่ะร่วมกับผลิตภัณฑ์ดร.สมชาย Acne นะคะมาค้นหาเด็กๆคนไหนที่มีความมั่นใจหน้าใสปิ๊งปังเพื่อมาเป็นพรีเซนเตอร์มาถ่ายโฆษณาของดร.สมชาย Acne แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนอกจากถ่ายโฆษณาแล้วเนี่ย ยังได้เป็น VJ อีกด้วย แน่นอนว่าดิฉันสอน acting นะคะคุณ แล้วก็ดิฉันก็ทำ acting coach นะคะ ก็เมื่อวันที่เราเจอกันเนี่ย นุยเลยเวิร์กช็อปกันอย่าง เต็มเหยียดเลย คือ intensive course มากก็คือ ครูจะดูว่าใครที่มีจุดเด่นอะไร ครูก็จะดึงจุดเด่นนั้นมา หรือมีบุคลิกภาพอะไรที่ต้องแก้ไข ครูก็จะ ต้องแก้นะจ๊ะ เพื่อรอบ final ที่ต้องโชว์บนเวทีที่งานประกวดเนี่ยจะได้เตรียมตัวกันมา สำหรับเด็กๆ คนไหนนะคะที่สนใจแล้วก็อยากเข้ามาประกวดในโครงการนี้ครูแนะนำง่ายๆเลยว่า อย่ามัวแต่กลัวอย่ามัวแต่อาย เพราะสิ่งนั้นจะไม่ทำให้คุณได้ไปถึงตรงไหนเหนือสิ่งอื่นใดเลยว่าถ้าสนใจถ้าอยากทำมีใจก่อน ทุกอย่างพัฒนาได้อีกอย่างนะคะคุณคะ เขารับสมัครถึงแค่วันที่ 20 มิถุนายนนะคะใครที่ช้าอดใครที่มัวแต่กลัวอดใครที่ไม่กล้าอดเช่นกันอย่างน้อย ถ้าเราแค่กล้าที่จะสมัครกล้าที่จะเดินออกมาจากมุมมืดของเราเนี่ยแค่นี้เราก็ถือว่าเรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะรีบมาสมัครนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะได้เจอกัน